ค้าปลีกนะครับก็ให้ท่านจำผลงานของพี่นัทได้นะครับ ILM นะครับ preview ปุ๊บหุ้นเนี่ยตอบรับในเชิงบวกเลยนะครับก็พี่นัทเนี่ย active มากแล้วพยายามหาข้อมูลให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็DOHOME เป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่พี่นัทน่าจะ preview เป็นเจ้าต้นๆของตลาดนะครับก็ ภาพออกมาบวกพอสมควรนะครับในเชิงลึกเป็นยังไงคุยกันกับพี่นัทครับ
ครับ สวัสดีครับบูครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับก็ภาพของ
ครับ สวัสดีครับ
quarter 3ของตัว DOHOME นะครับ ต้องบอกว่าดีกว่าที่เราเคยคาดไว้เดิมนะครับ ในแง่ของตัวภาพ bottom line ของ quarter 3เนี่ย เราคิดว่าน่าจะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านนะครับ เดิมเราเคย guideline ว่าน่าจะเห็นประมาณ
ครับ
65 ล้าน จะเห็นได้ว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าที่เคยคาดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าไปรวม เปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 60% year on year แล้วก็ 104% Q on Q นะครับ Key driver ที่สำคัญเลยใน quarter นี้เนี่ยอยู่ที่ Gross Profit Margin นะครับที่จะเพิ่มขึ้นทั้ง
ครับ
year on year แล้วก็ Q on Q ในเลเวลกว่า 150 basis point นะครับ ตัว year on year เนี่ย Key driver มาจากในเรื่องของ margin เหล็กนะครับเพราะว่าถ้าจำกันได้คือราคาเหล็กเนี่ยมันเริ่มอ่อนตัวลงในช่วงปลาย quarter 2แล้วก็ลงแรงๆในช่วง quarter 3ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่สินค้าของเขาเนี่ยขายเป็นเหล็กเนี่ยประมาณ 30% เขาก็เลยมีสต็อกต้นทุนเหล็กที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ทำให้ margin เหล็กใน quarter 3ของปีที่แล้วเนี่ยต่ำมากนะครับ เหลือแค่
ครับ
gross margin เหลือแค่ประมาณ 4-6% นะครับปีนี้สถานการณ์ราคาเหล็กเนี่ยเริ่มมีเสถียรภาพนะครับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ gross margin เหล็กเนี่ย มีเสถียรภาพอยู่ที่ 9-11% นะครับ margin เหล็กดีขึ้นค่อนข้างมีนัยยะเมื่อเปรียบเทียบ year on year นะครับ ในฝั่งของตัว Q on Q margin ดีขึ้นเป็นเพราะว่าถ้าจำได้ Q2 เนี่ยเขามีการโละสต็อกนะครับในตัวสินค้าที่เหมือนกับ ค้างสต็อกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นการล้างต้นทุนเก่าออกไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าจำกันได้คือในช่วง2ปลายปีก็2021เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของการขนส่งนะครับสินค้าจากเมืองจีนเขาก็มีการสั่งซื้อสินค้าด้วย
ครับ
ตัวต้นทุนค่าเดินเรือที่ค่อนข้างแพงอยู่นะครับตอน quarter 2ปีนี้เนี่ยเขาจัดการปัญหานี้โดยการที่ล้างสต็อกเก่าๆเนี่ยออกไปโดยการที่ทำ โปรโมชั่นในลักษณะที่เป็นโละสต็อกดังกล่าวนะครับตรงนี้เนี่ย Impact มันจบตั้งแต่ต้นกรกฎานะครับเริ่มรับรู้ต้นทุนสินค้าชุดใหม่แล้วที่ถูกลง
ครับ
Margin ก็เลยกลับสู่ภาวะเริ่มกลับสู่ภาวะปกตินะครับ ในฝั่งของตัวขาของรายได้เองต้องบอกว่าเริ่มเห็นพัฒนาการเชิงบวกมากขึ้นการติดลบในแง่ของตัว Same Store Sale เนี่ยก็เริ่มติดลบน้อยลงนะครับ quarter 3เนี่ยติดลบเหลือแค่ประมาณ 7% นะครับจาก Q2 ที่ติดลบประมาณ 10% นะครับ pattern ใน quarter 4เป็นยังไงต้องบอกว่าเราคิดว่ากำไรน่าจะโตดีขึ้นต่อนะครับโดยคิดว่าจะโตมาอยู่ที่ระดับประมาณ150ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าที่บวกแค่24ล้านแล้วก็
ครับ
ดีกว่า quarter 3ที่เรามองไว้ที่ 80 ล้านนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเป็นผลมาจากขาของรายได้ที่เราคิดว่า Same Store Sale น่าจะกลับมาพลิกเป็นบวกได้จากติดลบ 7% ใน quarter 3นะครับเหตุผลที่สำคัญเลยนะครับต้องบอกว่า มาจากในเรื่องของตัวฐานต่ำนะครับในช่วงปีก่อนหน้าถ้าจำได้คือเขามีผลกระทบจากในเรื่องของน้ำท่วมสาขาอุบลสาขาอุบลเนี่ย
ครับ
คิดเป็นสัดส่วนรายได้ประมาณ 20-30% นะครับปีที่แล้วถูกน้ำท่วมไป1เดือนนะครับยอดขายตรงนี้หายไปประมาณ
อืม
70% ของสาขาดังกล่าวนะครับปีนี้มีน้ำท่วมจริงที่อุบลแต่ต้องบอกว่าความรุนแรงน้อยกว่าปีที่แล้วมากๆนะครับแล้วก็ตัวการบริหารจัดการของสาขาอุบลเองเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ ในแง่ของตัวการเปิดทำการก็เปิดทำการได้ปกตินะวันนี้เท่าที่เราอัปเดตในแง่ของตัว
ครับ
Same Store Sales 10 วันแรกเนี่ย ถ้ามองทั้งบริษัทเนี่ยจะบวกประมาณ 7% แต่ถ้ากรณีที่มองเป็นเบสเดียวกันก็คือไม่รวมสาขาอุบลเนี่ยก็บวกประมาณ 3-4% แล้วจะเห็นได้ว่าพัฒนาการดีขึ้นนะครับ โดยส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผลมาจากในยอดสั่งซื้อนะครับที่กลับมาฟื้นตัวทั้งในฝั่งของตัว end user แล้วก็ฝั่งของตัวลูกค้าที่เป็นงานหลังบ้านอย่างพวกงานช่างนะครับหลักๆเรามองมาจาก2เรื่องเรื่องแรกเลยคือถ้าบู้สังเกตราคาข้าวปีนี้เนี่ยดีกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างมากนะครับราคาดีกว่าเนี่ยประมาณ
ครับ
20-30% กับเรื่องที่2ก็คือเราได้รัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยแต่จริงๆต้องบอกว่าการ active ในแง่ของการเบิกจ่ายงบท้องถิ่นเนี่ยมันเริ่มมาจะ active เนี่ยก็คือช่วงปลาย quarter 3นะครับเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Q4 จะเป็นช่วงที่เห็นนัยยะผลบวกจากเรื่องนี้ เต็ม quarter เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในแง่ของตัวกำลังซื้อกลับมาแน่ๆในช่วง quarter 4แล้วปีหน้าถ้ามองว่าเฮ้ยมันกลับมาเต็มปีนะครับบวกกับอานิสงส์ในเรื่องของตัวค่าไฟที่ลดลง margin เหล็กที่จะกลับสู่ภาวะปกติเนี่ยก็ทำให้เรามองว่าการฟื้นตัวในปีหน้าก็จะโตอีก1เท่าตัวนะครับเรามองว่าหุ้นตัวนี้มีความน่าสนใจในแง่ของตัวธีม
ครับ
turnaround นะครับจะเห็นได้ว่าเราเชียร์มาตั้งแต่ตอน9บาทกว่าๆตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ในระดับประมาณ11บาทซึ่งเราก็ยังมองว่ายังมีศักยภาพไปได้ต่อนะครับ target price ที่เราให้ก็คือ 12.80 บาทนะครับสำหรับหุ้น DOHOME นะครับ
ครับก็พี่นัทให้ภาพค่อนข้างชัดเลยนะครับสำหรับ DOHOME นะครับทีนี้อยากให้พี่นัทอัปเดต global สั้นๆให้นักลงทุนนิดหนึ่งครับพอดีเดี๋ยวท่านสอบถามเข้ามาว่า
ครับ
DOHOME ดีแล้ว global น่าจะเป็นยังไงในเบื้องต้นครับ
ระยะสั้นต้องบอกว่าความแตกต่างของ global เนี่ยอาจจะดูอ่อนแอกว่าตัว DOHOME นะครับ เท่าที่เราอัปเดตมา
ครับ
Same Store Sale เนี่ยเขาติดลบประมาณ 12% นะครับซึ่งแย่กว่า Quarter 2นะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยความแตกต่างจากตัว DOHOME ก็คือว่าด้วยความที่เขาเน้นในแง่ของตัวสินค้าที่ขาย End User มากกว่าแล้วก็ในแง่ของตัว Product เหล็กเนี่ยเขามีน้อยกว่าตัว DOHOME เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ครับ
Same Store Sale ของตัว DOHOME ใน Quarter 3 ที่ดีขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากราคาเหล็กที่มันมีแกลบส่วนต่างที่ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยimpact ทางบวกของตัว DOHOME ที่เขาได้ในช่วง Quarter 3 Global จะเป็นภาพตรงกันข้ามก็คือไม่ได้รับประโยชน์จากเรื่องนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นเราคิดว่า earning ของตัว Global ใน quarter 3จะ drop ตัวลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่
ครับ
ตลาดอาจจะต้องปรับประมาณการจาก downside ในฝั่งของตัว same store sale นะครับรวมถึงเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นในข่าว short term global อาจจะเป็นในลักษณะของการรอซื้อลงทุนมากกว่านะครับperiod ที่ดีที่สุดในแง่ของการเข้าไปลงทุนสำหรับตัว global เนี่ยก็คือ ลองปรับ quarter ออกประกาศงบ quarter 3ออกมาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่า
ครับ
จุดรับดีๆเนี่ยก็คือมองราคาหุ้นต่ำกว่า 16 บาทลงไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เรา ให้คำแนะนำเป็นในลักษณะของการรอซื้ออ่อนตัวครับ
ครับก็อัปเดตไปด้วยสำหรับ global นะครับอยู่ในกวนๆเดียวกันนะครับก็DOHOME global นะครับระยะสั้นเลือกDOHOMEก่อนนะครับท่านไหนชอบลึกๆเราสนใจ global ก็เดี๋ยวดูตั้งแต่ช่วงไตรมาส 4เป็นต้นไปนะครับหุ้นก็อยู่ใกล้โซนที่พี่นัทมองแล้วนะครับเข้าใจว่าบริเวณ16 บาทเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ valuation ปีหน้าเนี่ยเริ่มมีความน่าสนใจนะครับวันนี้ขอบคุณพี่นัทมากครับ
ครับยินดีครับ